ติ้งลิง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะ วันนี้ตัดผมให้กับแฟนคลับน้องติ๊นา ชื่อน้องอะไรคะ
หมูแฮมครับ
น้องหมูแฮมครับ อันนี้พี่แจ็คค่ะ วันนี้ตัดผมกันหมูแฮมผมยาวมาก แล้วก็ผมหนาด้วย หมูแฮมเป็นเป็นแฟนคลับติ๊นานานหรือยังคะ
ก็นานแล้วเหมือนกันครับ
ฝากอะไรฝากบอกให้ฝากบอกอะไรให้กับตินาหน่อยสิเดี๋ยวพี่จะแท็กไปให้ ชอบเป็นปลื้มตามอยู่แล้วใช่ไหมเจอกันบ่อยไหมคะ เจอตินาไหม
บ่อยครับ
อ๋อเจอกันบ่อยไม่ต้องฝากค่ะตินาค่ะ <laughs> นิดนึงวันนี้ตัดผมให้กับแฟนคลับตินาแล้วนะ แล้วตินาเป็นขอนไปขอนแก่นเป็นยังไงบ้าง กลับมาเมื่อไหร่คะตินาขาเม้นมาด้วยนะคะ
ตอนนี้ไป
แล้วก็มานี่เลยมาส่องหมูแฮมอีกนิดนึงมา
ตอนนี้ไปฝรั่งเศส
เอาเหรอไปฝรั่งเศสแล้วเหรอ
อ่าไปฝรั่งเศสกลับมาวันที่หกค่ะ
ฝรั่งเศสที่อยู่ใกล้กับลาวๆนี่ใช่ไหมคะ ก็น่าเป็นขอนแก่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ว่าก็กลับมาจากขอนแก่นแล้วตินาไปฝรั่งเศสเลยอะค่ะ
ป๊าด
แล้ววันวันที่หกน้องตินามีคอนเสิร์ตตรงลานพารากอน
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็ไปนะ ไปไหม
ไปครับ
ไปเสียเขาเก็บเงินไหมคะ
ไม่เห็นบอกว่าเก็บ
ดูนิดนึงเออ ไปดูด้วยกันที่นาจะออกอัลบั้มหนูรู้ใช่ไหม จะออกซิงเกิลหรืออะไร
ออกเป็น
ออกเป็นอะไรคะเป็นเป็นบอยเป็นวงเกิร์ลแบนด์เหรอคะ
อัลบั้มเอาเป็น เป็น เกิร์ลแบนด์
ถ้าหน้าขนาดนั้นยังเกิร์ลอยู่คะน้องตินา ตัดผม <laughs> ตัดผมให้กับแฟนคลับหนูก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะตินาค่ะสวัสดีค่ะ